สวัสดีค่ะ โรงเรียนวัดกกตาล สีมารัตน์วิทยา อำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครปฐมเขต 2 ภูมิใจนำเสนอ
โครงงานคุณธรรมเฉลิมพระเกียรติ เยาวชนไทย ทำดี ถวายในหลวง ในโครงงานรักจิตอาสานำพาความสุข ปลูกจิตสำนึกชุมชนเข้มแข็ง
ที่มาและความสำคัญ ด้วยนักเรียนโรงเรียนวัดกกตาลสีมารัตน์วิทยา ได้เล็งเห็นถึงการสร้างเสริมสังคมให้เข้มแข็ง ในด้านมิติ คุณธรรมความดี จึงได้ร่วมกันจัดทำโครงงาน เพื่อปลูกฝังการมีจิตอาสาในสังคม และเพื่อให้นักเรียนได้มีจิตอาสาและคุณธรรมในการดำเนินชีวิต
ภายใต้ 4 กิจกรรม โครงการที่ 1 ข้ามดีๆ พี่ดูน้อง พี่ๆช่วยคุณครูดูแลน้องข้ามถนน
เป็นกิจกรรมที่จัดให้นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ช่วยคุณครูพานักเรียนข้ามถนน โดยมีธงถือพาข้ามสลับกันวันละหนึ่งกลุ่ม
กิจกรรมที่ 2 วัยใสหัวใจสะอาด นักเรียนจิตอาสาช่วยกันกวาดรอบๆโรงเรียน
เป็นกิจกรรมที่จัดให้นักเรียนแต่ละระดับชั้น ดูแลรับผิดชอบทำความสะอาด ตามบริเวณที่กำหนด ทำกิจกรรมเดือนละหนึ่งครั้ง
กิจกรรมที่ 3 Learning Big Friend นักเรียนจิตอาสาช่วยทบทวนบทเรียนให้เพื่อน
ในกิจกรรมนี้จัดให้นักเรียนภายในห้องเรียนช่วยกันดูแลเพื่อนที่เรียนไม่ทันหรือไม่มีความเข้าใจในบทเรียน ให้นักเรียนที่เข้าใจช่วยกันสอนและอธิบาย หรือทบทวนบทเรียนให้กับเพื่อนในห้อง
กิจกรรมที่ 4 จิตอาสา สภานักเรียน สภานักเรียนช่วยคุณครูดูแลความเรียบร้อย ภายในโรงเรียน
เป็นกิจกรรมที่จัดให้สภานักเรียนช่วยคุณครูดูแลความเรียบร้อยของนักเรียน และช่วยดูแลความเรียบร้อยภายในโรงเรียน